นี่แหละค่ะคือผลงานของบริษัท thai beverage ที่มีนโยบายให้เอเย่นซื้อสินค้า สต๊อกให้ครบทุกตัวตาม เอส เค ยู ตอนสิ้นเดือน ผ่านมาเพิ่งจะถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองห้าห้าหก กลับมาแจ้งบอกยกเลิกเอเย่น เพียงเพราะกล่าวหาว่าผิดเงื่อนไขบริษัท ให้เหตุผลว่าขายเหล้าพ่วงเบียร์ การที่ลูกค้าซื้อเหล้าพร้อมกับเบียร์ เพียงต้องการรางวัลตัวแถม แล้วจะให้เอเย่นทำอย่างไร ในเมื่อเงื่อนไขบริษัทตั้งมาเอง อันหนึ่ง บริษัทก็ตั้งเป้าหมายเหล้าและเบียร์ให้เอเย่นอยู่แล้ว ถ้าไม่ขายให้ร้านค้าแล้วจะซื้อมาทำไม นอกจากนั้นยังไม่พอ ยังไปแจ้งร้านค้าว่าเอเย่นรายนี้ถูกยกเลิกการเป็นเอเย่นแล้ว ให้ไปซื้อสินค้าจากบริษัทแทน ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเงินลงทุน ห้าสิบ ล้าน ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ท่านผู้บริหารทั้งหลายจะรับซื้อสินค้าคืนให้เราไหม